ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงรอบตัดเชือก Semi Finals สี่ชาติสุดท้ายที่จะถูกคัดออกเหลือ สอง เพื่อไปหาผู้ชนะหนึ่งเดียวในตอนจบ หลังพักแข่งจากรอบควอเตอร์ไฟนอลมา สองถึงสาม วัน คืนที่ผ่านมายูโร สองพันยี่สิบสี่ กลับมาฟาดแข่งกันต่อ โดยมีคู่เดียวในช่วงตีสองบิ๊กแมตช์ของ สอง ชาติผู้รอดจากสายบน ดีกรีแชมป์ยูโรรวมกันมากถึง ห้า สมัย นั่นคือทีมชาติสเปนกับทีมชาติฝรั่งเศส ว่ากันตามตรงแล้วนี่คือนัดชิงชนะเลิศได้อย่างไม่เคอะเขินเลยนะครับ อย่างที่บอกดีกรีคว้าแชมป์ทวีปรวมกันก็ปาเข้าไป ห้า สมัยแล้ว เทียบกับสายล่างระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษนี่คือเทียบกันไม่ติดในแง่นี้ เพราะสายล่างนั้นมีดีกรีรวมกันแค่แชมป์สมัยเดียว ที่อัศวินสีส้มเคยได้มาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในอีกแง่หนึ่งก็หมายความว่าในบรรดาสี่ชาติที่เหลือรอดมาจนถึงรอบนี้ มีแค่ทีมชาติอังกฤษชาติเดียวที่ไม่เคยคว้าแชมป์ทวีปยุโรปมาก่อนสำหรับคู่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็อยู่ในความสนใจของวงการฟุตบอล สเปนภายใต้กุนซือหลุยส์เดลาฟูเวนเต้ถือได้ว่าเป็นทีมที่ทำผลงานดีที่สุดแล้วนะครับในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ คือดีทั้งในแง่ของผลลัพธ์การแข่งขันที่ชนะรวดมา ห้า เกมติดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็ดีในแง่ของ performance หรือฟอร์มการเล่นที่นำเสนอออกมาบนสนามแข่งขัน เป็นทีมเดียวในบรรดาชาติยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลในยูโรคราวนี้ที่ทำผลงานสมศักดิ์ศรีการเป็นทีมใหญ่มากที่สุด เพราะชาติใหญ่รายอื่นๆล้วนผลิตผลงานในสนามที่ค่อนข้างจะมีคำถามมาตลอดว่ายังไม่ดีมากนัก โดยเฉพาะกับทีมชาติฝรั่งเศส ภายใต้กุนซือดิดิเย่เดชอง อดีตแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อ หก ปีก่อน ลงเล่นในรายการยูโรคราวนี้ ชนิดที่กระท่อนกระแท่นทำผลงานไม่สมราคาทีมเต็งมากนัก เช่นการที่มาถึงรอบรองชนะเลิศ แบบที่ยังไม่สามารถส่งบอลเข้าประตูคู่แข่งจากจังหวะ open play ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว แม้ ห้า เกมที่ผ่านมาฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อว่าไม่แพ้ใครเหมือนกับทางสเปน แต่รายละเอียดลึกๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมของดิดิเย่เดชองนั้นไม่ได้ทำผลงานดีมากเท่ากับที่สเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ได้รับการยกย่อง ซึ่งสำหรับทีมชาติสเปนพวกเขาลงสนามเกมเมื่อคืนโดยการตามล่าสถิติใหม่นะครับ คือถ้าพวกเขาชนะใน เก้าสิบ นาที จะถือเป็นชาติแรกในประวัติศาสตร์เลยที่เอาชนะเกมยูโรรอบสุดท้ายได้ หก เกมติดต่อกัน แต่สเปนก็เสียเปรียบเล็กน้อยในแง่ที่พวกเขามีผู้เล่นไม่พร้อมลงสนามแน่ๆสามราย แถมเป็นตัวหลักสำคัญทั้ง สาม ราย นั่นคือเปดี้ที่เจ็บหนักจากการเข้าปะทะกับโทนี่โค้ชในเกมรอบก่อนหน้า และตามรายงานระบุว่าไม่น่าจะสามารถช่วยทีมได้อีกแล้วกับยูโรครั้งนี้ กับอีกคนคือดานี่กาบาคาวซึ่งเสียสละตนเองทำฟาวล์ในช่วงสุดท้ายเกมกับทีมชาติเยอรมันทำให้ตนเองติดโทษแบนไป ส่วนอีกคนก็คือเซนเตอร์เลอนอกมองติดคาโทษ ซึ่งตรงจุดนี้ฝรั่งเศสดูพร้อมกว่าเพราะนักเตะของพวกเขาไม่มีบาดเจ็บและไม่มีติดโทษแบนเลยแม้แต่รายเดียว เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ พี เอส ซี Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก เอ็กซอร์ ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ พี เอส ซี Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น หลุยส์เดลาฟูเอนเต้โค้ชของทัพกระทิงดุเองก็แสดงความคิดเห็นในเชิงยกย่องคู่แข่งอย่างฝรั่งเศสโดยระบุว่า นี่คือการแข่งขันที่ยากแน่นอนสำหรับพวกเขา เพราะฝรั่งเศสคือชาติยักษ์ใหญ่ในเชิงลูกหนัง แต่ก็ถือเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะมอบความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมของเขาเองด้วย พวกเขาไม่ได้แค่เป็นทีมที่ทรงพลัง แต่ในด้านกายภาพของพวกเขายังแข็งแกร่ง รวดเร็ว และมีผู้เล่นที่มีคุณภาพรายบุคคล นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกลูกหนังยุคปัจจุบัน นั่นคือความคิดเห็นของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ที่มีต่อทีมชาติฝรั่งเศสก่อนลงสนามเจอกันเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะที่ด้านของดิดิเยร์เดชองกุนซือทัพตาไก่ก็ให้ความคิดเห็นที่ไม่แตกต่างอะไรกับทางกุนซือสเปนมากนักหลักๆคือการยกย่องชมเชยไปยังผลงานที่สเปนสร้างเอาไว้ตลอดลายทาง กว่าจะมาถึงรอบตัดเชือกนี้ว่ายอดเยี่ยม และส่วนตัวของเดชองเองก็ยอมรับว่าประทับใจกับทุกเกมที่เห็นสเปนลงสนาม พวกเขาทำผลงานน่าประทับใจในทุกเกม สเปนมีแผงมิดฟิลด์ที่ดีมากๆ เป็นแผงมิดฟิลด์ที่สามารถทำให้คุณครองเกม โดยเฉพาะโรดี้ที่มีอิทธิพลต่อทีมชาติสเปนชุดนี้ แต่ก็เช่นกัน ผู้เล่นของสเปนทุกตำแหน่งล้วนมีความสำคัญต่อแนวทางที่พวกเขาเล่นทั้งสิ้น ในส่วนของเกมการแข่งขัน ภาพรวมในช่วงต้น สเปนเริ่มเกมมาได้อย่างคึกคัก มีการสร้างจังหวะเข้าทำที่น่าสนใจ แต่กลายเป็นว่าเล่นมาไม่ถึง สิบ นาทีดี ฝรั่งเศสกลับชิงได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากจังหวะเปิดครอสของคิเลียนเอ็มบัปเป้ เข้าหัวโคโลมัวนี่ที่ขึ้นเทคตัวโล่งๆ นอกจากจะเป็นประตูขึ้นนำในเกม ยังถือเป็นประตูที่ได้จากจังหวะ open play ครั้งแรกของพวกเขาในยูโรครั้งนี้อีกด้วย หลังเสียประตูไปสเปนดูค่อนข้างจะตื่นตระหนกมากขึ้น ไม่สามารถต่อเกมในแบบของตัวเองติดได้ และต้องชะลอความเร็วเกมลงมาในระดับที่ไม่เร่งเร้าเหมือนอย่างตอนออกสตาร์ท ส่วนหนึ่งก็เพราะฝรั่งเศสค่อนข้างเน้นการโจมตีริมเส้นสองฝั่งที่สเปนมักลอยสูงในช่วงต้น แต่นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด โมเมนต์มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อลามินยาเมาสบจังหวะได้โยกหลอกหน้าเขตโทษ ก่อนปั่นโค้งๆสุดสวยส่งบอลเข้าก้นตาข่าย กลายเป็นประตูตีเสมอของทีมชาติสเปน ส่งให้พวกเขากลับมาสู่เกมการแข่งขัน แถมนี่ยังถือเป็นประตูแรกของลามินยาเมาที่ส่งให้เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกยูโรบนวัย สิบหก ปีกับ สามร้อยหกสิบสอง วันครับ เท่านั้นไม่พอหลังตีเสมอแค่ สี่ นาที ช่วงเวลาที่ฝรั่งเศสยังตกตะลึงกับจังหวะของลามินยาเมาไม่หาย กลายเป็นช่องโอกาสให้กับสเปนพลิกแซงขึ้นนำมาเป็น สองต่อหนึ่ง จากการทำประตูของดานิโอโมส่งให้ดีกรีของเกมเดือดพล่านเร้าใจมากขึ้น ทิศทางเกมเลยกลายเป็นว่าประตูแรกที่ฝรั่งเศสทำได้เหมือนไปกระตุกหนวดกระทิงเข้าอย่างจังนะครับพอเล่นไปเล่นมาสเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ยิ่งดุดันมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆยังดีที่สุดท้ายครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่สเปนนำสองต่อหนึ่งโดยเกมครึ่งแรกในแง่ความรู้สึกต้องยอมรับว่าสู้กันสนุกและทำให้เวลาผ่านไปเร็วมากๆครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเกมเป็นเพการเล่นที่ต่อเนื่องตลอดไม่ค่อยมีจังหวะจุกจิกหยุดเกมให้กวนใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพที่ทั้งสองทีมผลิตออกมาอย่างแท้จริงกับ สี่สิบห้า นาทีในครึ่งแรกส่วนในครึ่งเวลาหลังฝรั่งเศสในฐานะที่ตกเป็นรองเป็นฝ่ายตามหลังสกอร์ส่งให้พวกเขาต้องลงมาเล่นและพยายามทำเกมบุกมากขึ้นทว่าความไม่เด็ดขาดของพวกเขาผสมกับความแน่นหนาในวินัยเกมรับของสเปนทำให้ฝรั่งเศสไม่สามารถจะทวงประตูคืนได้ง่ายๆและยิ่งเวลางวดไปเท่าไหร่ดิดิเยร์เดชองก็พยายามแก้หมากเตะให้บุกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการส่งกามาเวนกากริสมันและชิลูลงมาเติมความเข้มข้นและมิติในเกมรุกให้หลากหลายมากขึ้นแต่สุดท้ายพวกเขาก็เร่งเกมบุกไม่ขึ้นจบลงด้วยการพ่ายแพ้กับสเปนไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่งให้สเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้กลายเป็นชาติแรกที่เข้าไปรอเล่นนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นี้รอพบผู้ชนะระหว่างเนเธอร์แลนด์หรืออังกฤษที่จะลงเล่นกันในคืนวันนี้สำหรับทัพกระทิงดุสเปนนี่คือการเข้าชิงชนะเลิศยูโรครั้งที่ห้าของพวกเขานะครับโดยสี่ครั้งก่อนหน้านี้คว้าแชมป์มาครองได้สามสมัยคือในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบสี่ สองพันแปด และ สองพันสิบสอง ส่วนปีที่เข้าชิงแล้วไม่ได้แชมป์ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และส่วนการเข้าชิงครั้งที่ ห้า นี้ พวกเขาจะไปได้สุดทางฝันหรือไม่ คำตอบอยู่ในวันอาทิตย์นี้แล้วครับ